แม่คะเขาให้สิทธิ์เลือกการ์ดสองใบมาเต้
Hi hi สวัสดีจ้าทุกคน อย่างที่เห็นในต้นคลิปเลยนะคะ เราอะโชคดีมาก เราคิดว่าเราโชคดีนะ ได้สิทธิ์เลือกการ์ดตั้ง2ใบเนี่ยทุกคน คือช่วงที่เราเข้าไปดูในตลาดเนาะ ตอนนั้นอะเขา บอกต่อกันเรื่องที่ pre กับ Lazada ใช่ไหม เราจะได้การ์ดแบบซื้อ1ชิ้นแล้วก็ได้การ์ด1ใบเลยทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ pre กับ Lazada นะคะทุกคน คือแบบช่วงที่เราเข้าไปอะ โปรที่มันลดอะมันไม่ลดแล้ว แล้วเราอะ สู้ราคาไม่ไหวใช่ไหม เราก็เลยแบบลองเข้าไปหาใน Shopee ดูว่ามีร้านไหนที่แบบพอ pre แล้วมีของแถมเป็นการ์ด treasure บ้าง แล้วก็เลยไปเจอร้าน hellonabee นะคะ ที่อยู่ใน Shopee เนาะ ใช่ คือเหมือนร้านเขาขายมานยออยู่แล้วล่ะค่ะทุกคน แล้วก็มีพร้อมส่งด้วย แต่ว่าถ้าเราอ่ะจะเอาของแถมใช่ไหม จะเอาการ์ด treasure เราก็ต้องรอแบบการ์ด 14 วันเลย แล้วเขาก็เลยแบบแนะนำให้แบบถ้าอยากได้การ์ด treasure ให้มากดตอนที่การ์ดเข้าไทยก็ได้ เราก็เลยแบบโอเครอ แล้วพอเรากดสั่งเราก็เจอที่เขาบอกให้เลือกการ์ดได้ทั้ง2ใบนะคนพูดแล้วก็ตื่นเต้นอีกเนี่ยมือสั่นอีกแล้วเนี่ย <laughs> โอเคตั้งสตินะคะทุกคน เราสั่ง essence กับโฟมล้างหน้าไปเนาะ แล้วร้านเขาก็ใจดีแถม tester ไว้ให้ด้วยนะคะ และในที่สุดคนสวยค่ะก็มาอยู่ในมือหม่าม้าแล้วนะคะ ทุกคนดูดิน้องน่ารักมาก คือการ์ดใบนี้สวยมากนะคะ ทุกคนแบบคนสวยค่ะผิวดีองค์หญิงของคุณแม่ ต่อด้วยพี่จิฮุนผัดสัวนะคะทุกคน หล่อมากแบบหล่อหล่อมากๆอ่ะ จริงๆ เห็นแล้วเสียอาการเลยค่ะ เป็นรูปที่ควรมีทุกบ้านนะคะเนี่ย <laughs> เหมาะสม เหมาะสมเหมาะสมค่ะทุกคนเหมาะสมเหมาะสมมากแบบเหมาะสมจริงๆ